สวัสดีค่ะ ต้นพันธุ์ไผ่แหมนค่ะ ตัวนี้เป็นชุดกิ่งตอนชำถุงนะคะ สังเกตว่า ต้นจะไม่สูงนะคะ เนื่องจากว่าทางสวนทำการตัดยอด ตัดกิ่งที่เขาแทงขึ้นไปนะคะ ก็คือหน่อใหม่ที่แทงสูงขึ้นไป ตัดออกเพื่อการจะส่ง เวลาเราแพ็คส่งนะคะ จะได้แพ็คง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาแทงหน่อออกมา ต้นแข็งแรงนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ ถ้าอายุเขาเยอะนะคะลำของเขาก็จะแข็ง ทางสวนก็เลยตัดออกนะคะ พี่ๆท่านใดสนใจต้นพันธุ์ไผ่แหมนนะคะ ไปปลูกก็สามารถสอบถามกับทางสวนเข้ามาได้ค่ะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร หรือแอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 หรืออีกหนึ่งช่องทางการติดตามทางสวน สามารถติดตามทางสวนได้ผ่านช่องทาง YouTube พิมพ์ภาษาอังกฤษ Tanapat-Garden ค่ะ